วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ MG4 Xpower นะครับ อันนี้เป็น 64 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเป็น all wheel drive แล้วก็ผมจะขับ 1,000 กิโลเมตร challenge นะครับ ที่นอร์เวย์หน้าหนาวนะครับ ผมได้ขับ long range ที่มันเป็น rear wheel drive เนาะหน้าร้อนมันใช้เวลา 10 ชั่วโมงกับ 10 นาที แต่ว่าวันนี้อ่ะเราจะต้องขับนอร์เวย์เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่ม late นะ และพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ มันจะมีรถติด ผมจะต้องขับนอร์เวย์นะครับ ขับสวีเดนนี่มันจะกลายเป็นรถติดนะครับ <laughs> แล้วก็ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะเร็วแค่ไหนหรือว่ามันจะช้าแค่ไหน เพราะว่า คืนนี้นะมันจะหนาวมากนะที่นอร์เวย์อาจจะเป็นลบ 15 อาจจะลบ 20 นะครับ และ MG เนี่ยผมก็ได้เห็นท่าทางแล้วมันจะชาร์จเร็วนะมันเกือบจะไม่ cold เลยนะครับ มันยังจะชาร์จเร็วไหม แล้วมันจะใช้ไฟฟ้าเยอะไหม ก็อยากจะรู้ว่ามันจะชาร์จแค่ไหนนะครับ ก็ได้ test ตอนนี้ ได้ test แล้วนะ อันรุ่นเก่าอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เตรียมนะทุกอย่างชาร์จรถถึง 100%ตอนนี้มี car scanner นะครับ car scanner นี้ report ว่าเป็น 99โอเค ก็เกือบ 100%อันนี้ก็ report ว่า 100%นะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็จะขับไปทางนอร์เวย์นะ เดี๋ยวอีกไม่นานจะเริ่มนะครับ5 ทุ่มกว่านะครับ เราใกล้จะถึงซุลเลยนะครับ ผมมาขับไปได้ตั้ง1ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะรถมา report ว่าเราใช้ 298 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร รถอันนี้มันขี้จุนะครับ เหมือนรถจีนเกือบจะทุกคันนะครับ คือมันไม่ใช่ <laughs> อย่างนี้มันจะเป็นประมาณ 310 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่า display มันจะ cap ที่ 298 นะครับ <laughs> โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรนะ <coughs> แล้วก็เนี่ยผมก็ต้องให้ทุกคนดูนะว่าข้างนอกนะครับมันลบ 14 องศา แต่ว่าผมต้องเปิดเครื่องอุ่นแบบสูงมากแล้วนะ 28 องศานะครับ ให้มันอุ่นพอดีนะเนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากนะเนี่ย มันอุ่นพอดีนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะไปถึงจอร์จนะ ตอนนี้เหลือ 8%โอ้ go deep โอเค เรากำลังชาร์จนะครับ แต่ว่าเรารับแค่ 120 กิโลวัตต์นะครับ มันน่าจะเป็น 140 นะ หรือว่าอย่างน้อย 130 นะครับ แล้วไม่รู้นะว่าแอมป์ของ V2 Supercharger มันต่ำไปไหมเนี่ย 310 แต่ว่าผมก็เคยเห็นสัก 350 นะ ไม่รู้ทำไมนะ ในบางทีมันก็จะ bug นิดหน่อยนะครับ แบตเตอรี่อุ่นพอดีนะครับ มันไม่เย็นไปนะครับ ถ้าดูจอนี่นะครับเนี่ย 120 กิโลวัตต์ โอเค ไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะย้ายไปที่อื่นนะมันจะมีชาร์จอื่น แต่ว่า speed มันก็อาจจะไม่ต่างกันเยอะมากนะครับ ก็ ใช้ได้มั้ง ตอนนี้เราไม่ชาร์จนะครับ ผมย้ายไปหา Delta Charger เพราะว่าอยากจะชาร์จเร็วกว่านี้ แต่ว่ามันมีปัญหามันไม่ชาร์จนะครับ เนี่ยมีปัญหามันไม่ handshake ผมได้ลองหลายครั้งแล้วครับ เหมือนกันนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Supercharger ก็รู้สึกว่าชาร์จช้ากว่าปกติ มันจะต้องชาร์จเร็วกว่านี้นะ แล้วก็มี Kempower ของ Recharge แต่ว่าไม่รู้มันเป็น3 300 amp limit หรือว่ายังไง โอเค ลองย้ายไปหา Kempower ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ยิ่งช้ากว่า Tesla นะครับ ได้แค่ 110 กิโลวัตต์ แฮนี่บอกเฮ้ย เราใช้เวลา 8 นาทีนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะชาร์จช้ากว่า Tesla เอง โอเคเดี๋ยวอาจจะย้ายกลับไปมั้ง <laughs> โอเค เราต้องขับแล้วครับ เมื่อกี้ผมชาร์จถึง 67%มั้ง ตอนนี้เราเหลือ 60%นะครับ แล้วก็ที่นี่นี่ลบ 18 องศานะครับ แล้วก็ผมก็ว่าเออเดี๋ยวจะ clean กระจกหน่อยเพราะว่ามันเปื้อนหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็จะใช้ น้ำปัดฝนนะ เออ มันเป็นน้ำแข็ง มันมีออกมานิดหน่อย โอเค มีน้ำออกมานิดหน่อย โอ้ มันหนาวมากนะครับ เออขนาดผม mix เองนะน้ำปัดฝนนะครับ ผม mix ให้มัน freezing point มันต่ำต่ำแบบอาจจะเป็นลบ 25 หรือว่าลบ 30 องศา ตอนก่อนขับนี่ผมเอา concentrate ไม่ได้ผสมกับน้ำแล้วเอา concentrate ใส่เติมในนี้รถนะครับ <laughs> แล้วมันก็ยัง เป็นน้ำแข็งนิดหน่อยนะเนี่ย โอ้โอเค มันมีวิธีหนึ่งคือ เราจะต้องรอให้เราเข้าอุโมงค์ที่ไหนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในอุโมงค์มันจะไม่ค่อยหนาว แล้วเราก็จะ clean กระจกได้นะครับ แต่ว่ามันอีกนานกว่าเราจะไปถึงอุโมงค์นั่นนะ แล้วระหว่างนั้นมันก็เป็นลบ 17 องศา โอ้โห ตอนนี้นะครับเราใกล้จะถึงเลียนะเลียทบนะครับกำลังขึ้นดอยนะครับ แล้วก็เนี่ย เราเหลือ 8%แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เรา set cruise control 115 แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ มันมี power limit นะครับ เนี่ย <laughs> ฮะ ไฟเต่ากำลังจะขึ้นหรือว่ายังไงเนี่ย แล้วก็แบตเตอรี่มันก็ไม่ใช่จะหนาว มันไม่ใช่เย็นมากนะครับ 14 องศานะครับ แต่ว่าเนี่ยมันรู้สึกว่าเรามี power limit ประมาณไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โอ้โห โอ้โห รถมันจะตายไหม อย่าตาย อย่าตายไม่จะเป็น <laughs> อย่าไปให้มันเป็นเหมือนโซลนะครับ เพราะว่ามันข้างนอกมันหนาว โอ้หานี่ไปเฮ้ย 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อา shit ลบ 15 องศา <laughs> อันนี้เป็น the real challenge นะครับ โอ้ come on come on โอ้โอ้โอเคโอเค เราไปถึงบนสุดแล้วครับ ตอนนี้มันจะลงดอยนะครับ โอ้ย นี่เบอร์เฮ้ยแต่ว่าคุณก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าที่เมืองไทยมันจะไม่หนาวขนาดนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไร ขนาดเชียงดาวก็ไม่หนาวขนาดนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับ รับ 130 กิโลวัตต์อู้ เดี๋ยวมันน่าจะเป็น 140 กิโลวัตต์นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อกี้เรามี 6%นะครับ ตอนมาถึงนี่นะโอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเช็คดูนะ แบตเตอรี่เนี่ยนะมันชอบเย็นนะครับ มันชอบความเย็นนะเนี่ย ตอนเรามาถึงมันมี 14 องศานะ แล้วตอนนี้ 16 17 องศามันก็ชาร์จเร็วมากนะครับ แปลว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเกือบจะไม่ cold gate นะ มันคงจะเหมาะสำหรับเมืองไทยนะ แต่ว่า เมืองไทยไม่มีแบตเตอรี่นี้ เมืองไทยนี่จะเป็น LFP 51 กิโลวัตต์ hour รถดีๆนี่มันไม่ไปเมือง Thai นะครับ มันจะอยู่ยุโรปนี่แหละ โอเค โอเค แต่ว่าเนี่ยที่นี่นะ มันเป็นลบ14เอ้ยเมื่อกี้ลบ15นะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยหนาวนะ เพราะว่า มันไม่มีลมอ่ะ ถ้ามันมีลมมันจะรู้สึกหนาวมากเลย โอ้ แต่ว่าเนี่ย คันนี้มันก็ดูดีนะ ใช่ มันดูเท่ดีนะ แต่ว่า brake caliper มันเป็น fake แค่ cover ที่เขาใส่ให้มันดูดีขึ้น <laughs> แล้วก็จริงๆรถมันก็ไม่ใช่จะ perform ดีมากนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำมันก็เริ่มช้านะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่เย็น แต่ว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้เย็นมากนะครับ ที่เมือง Thai มันอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าที่นี่อ่ะใช่ถ้ามันเย็นมันก็เริ่มเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มมี limp mode แล้วกันเนี่ยแต่ว่าเนี่ยผมจะ test ดูนะ ผมก็มี test แบบเร่ง acceleration test นะครับ แต่ว่าผมมีวิธีแบบ extended คือเราไม่ใช่จะ test แค่ตอนแบตเตอรี่เกือบเต็มนะ แค่ launch สองสามครั้งเราจะ launch แบบ 90%แล้วก็ขับสักพักหนึ่งแล้วก็ launch 80 70 60 จนถึง 10%นะ ผมอยากจะรู้ว่าคันนี้ performance มันดีแค่ไหน จนถึงแบตเตอรี่เกือบหมดนะครับ ผมก็ได้ test กับคันอื่นมันเป็นยังไงนะModel 3 นี่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะ LFP แบตเตอรี่นะครับ performance แบบ flat จนถึง 10%แล้วนะ แต่คันนี้นี่ คงจะช้าลงช้าลงช้าลงนะครับ ก็แปลว่าคุณจ่ายค่า performance แต่ว่า จะได้นานแค่ไหน ตอนนี้โอ้มีเวลาหน่อยจะเข้าน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกินที่Circle K นะครับ เราเริ่มขับนะครับ แต่ว่าเราไปอีกทางหนึ่งนะ ปกติผมจะขับไปทางใต้นะครับ จนถึงสุดทางแล้วก็ค่อยกลับไปทางเหนือ แต่ว่ามันมีถนนบล็อกอะไรก็ไม่รู้ต้องขับช้านะครับ ผมก็ขี้เกียจขับไปอ้อมนั่นนะ ที่สะพานแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมานะครับ2-3วันก่อนเนี่ยนะมันมีหิมะตกเยอะมากนะทางใต้นะครับ แล้วก็ถนน เขาอาจจะต้องเคลียร์กลางคืนนะครับ แล้วผมก็เห็นใน Google ไม่รู้ทำไมมันไม่โชว์นี่นะ มันเป็นสีเหลืองสีส้มเลยนะครับ อาจจะมีรถบรรทุกอะไรกำลังเคลียร์หิมะข้างทางนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช้าแล้วก็เราก็ต้องหักเวลาอะไรยุ่งยากผมว่าไม่เป็นไรหรอก เราขับไปทางเหนือแล้วก็ทางเหนือมันอาจจะเย็นกว่านี้นะ ที่ผม test เนี่ยผมก็อยากจะ test ขับ 1,000 กิโลเมตรที่มันเย็นๆ แล้วมันจะหนาวมาก ทางเหนือเนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราก็ยูไปไปประมาณนิดหน่อยทางเหนือนะให้มันครบ 1,000 กิโลเมตรก็ได้นะครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้plan นะว่าเราจะไปชาร์จที่ไหนต่อไป แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าที่นอร์เวย์เนี่ยนะครับมันมีที่ชาร์จเยอะมากนะครับ เราใกล้จะถึงคลฟตอนนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับลบ 24 องศาโอ้เมื่อกี้ลบ 26 นะครับ แป๊บเดียวนะครับ หนาวมากแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้นะมันมีฝ้าที่กระจก มันเป็นอย่างนี้ตั้งนานนะครับ หลายที่นะ ตอนผมขับ challenge นะผมก็ไม่รู้ทำไมนะมันจะมีแบบฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็แปลว่ามันมาจากตัวผมมั้งไม่รู้นะผมเหงื่อออกหรือว่ายังไงเนี่ย <laughs> ไม่รู้ แต่ว่าตอนผมขับ Tesla ก็ไม่มีปัญหากับอย่างนี้นะ โอเค เนี่ยอันนี้เนี่ย-24โอ้โห อันนี้เป็น the real challenge นะครับ หนาวมากแล้วนะครับ เรามาถึง Tesla Supercharger นะครับ แล้วก็ผมก็กำลังจะชาร์จ แล้วก็เริ่มชาร์จนะครับ แล้วก็เรารับแค่ 60 กิโลวัตต์ เพราะว่า มันมีที่ชาร์จปันเลอะเลยนะครับที่นี่นะ แล้วก็มันมี Tesla คันเดียวนะ แล้วมันจะต้องมาชาร์จหลังเราแล้วมันแชร์ stall AB stall นะครับ ก็กลายเป็น 60 กิโลวัตต์ เพราะว่าไอ้ข้างหลัง มันจอดที่ไหนก็ได้ มันต้องมาจอดข้างหลังเรา โอ้หานี่บอกเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องหักเวลาไปนิดหน่อยนะครับ ต้องย้ายนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับ เออเมื่อกี้มันเป็น 130 กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้เป็น 120 แต่ว่า ก็แปลว่ามันชาร์จเร็วนะครับเนี่ย เราได้ กระแสมากกว่าตอนเราชาร์จที่ซูลีตอนแรกนะครับเนี่ยมันเป็น 315 เมื่อกี้เห็น 330 นะครับ แต่ตอนเราชาร์จที่ซูลี ที่เราได้แค่ 120 กิโลวัตต์ อันนั้นอ่ะมันเป็นแค่ 307 กิโลวัตต์ไอ้307 แอมป์นะครับ ก็แปลว่าที่ชาร์จ ที่ก่อนนี้มันมีอะไรแปลกๆนะครับ <laughs> แต่ผมก็ได้ correct นะครับ ได้หักเวลาไปนิดหน่อยนะที่มันชาร์จช้าเนี่ย130 กิโลวัตต์โอ้โห แล้วก็เนี่ยอีกปัญหานะครับ ถ้ามันหนาวมากนะครับ ข้างนอกนะ คือ สายชาร์จมันกลายเป็นแข็งแข็งโป๊กแล้วเนี่ยดูดูดู โอ้ มันแข็งมากแล้วนะครับ เนี่ยมันอย่างนี้แล้วนะ เนี่ย ใหญ่ยาว นะครับ คือปกตินะ ผมก็จะใช้แค่มือเดียวเสียบ แต่ตอนนี้มันแข็งแล้วผมก็ต้องใช้สองมือแบบบางทีต้องอย่างนี้นะแล้วก็ นะครับ <laughs> เนี่ยอีกสายหนึ่งก็เหมือนกันนะครับของ Tesla Type 2 อันนี้คุณจะไม่เห็นที่เมือง Thai นะครับ เพราะมันมี V3 นะครับ ที่นี่มันจะเป็น Type 2 สำหรับ Native Tesla Model SX รุ่นเก่า แล้วก็อันนี้เป็น CCS นะครับที่ผมใช้นะ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะเราน่าจะไป test ดูที่มันเป็น V3 Supercharger สายชาร์จมันจะบางกว่านี้แล้วมันก็ไม่น่าจะแข็งเหมือนที่นี่นะครับ เนี่ยใช้ดูอะไรอย่างนะ ถ้าเราไปที่นี่นะครับ เราจะไปรุดเชิกนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปซูมเข้าไป เราก็จะเห็น waypoint เนี่ยมันขึ้นไปเนี่ยนะ ดูนะว่ามันช้าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับ จอนิดหน่อยนะ โอเค นะถ้าเรากดนี่นะ เราต้องรอ รอ รอ ยังอย่ากดไม่ได้ รอให้มันคิด นี่นี่ตอนนี้เรา navigate ได้แล้ว <laughs> รถคันนี้มันใช้ 286 CPU ใช่ไหมครับ <laughs> เราขับไปได้แค่แป๊บเดียวนะครับ 16 นาทีนะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็เช็คดูนะว่าโอเค ข้างนอกนี่นะลบ 15 องศา แล้วก็เช็คว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะเอ้ยเอ้ยมันสว่างไปนิดหน่อยนะครับ โอเค โอเค เนี่ย 13 กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็หารระยะทางนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะเป็น 14 นะ แต่ว่า มันจะเป็นประมาณ 380 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร 380 นี่โคตรสูงแล้วนะครับ <laughs> ทำไมอ่ะ เพราะว่าเรามีลมต้าน แล้วก็ มันหนาวมาก <laughs> รถมันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะมากแล้วนะครับ โอ้โห เรากำลังผ่านฮอมาแล้วครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ ลบ 26 องศา โอ้ ปัดโธ่ โคตรหนาวเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะ มีฝ้าที่กระจก ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจะต้องทำยังไง จะต้องหยุดหายใจใช่ไหมครับ <laughs> ว่าครั้งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ข้างนี้นะ มันไม่เป็นไรแล้วนะครับ มีแต่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็ใช้ auto เนี่ย 28 องศานะครับ auto recirculate แต่ว่ามันก็ยังไม่เคลียร์กระจกนะครับ ก็ ไม่รู้นะ เออทำยังไงได้อะ เรากำลังขึ้นดอยนะครับ แล้วก็เนี่ย 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามี power limit 42 กิโลวัตต์นะครับ <laughs> มันมีรถบรรทุกข้างหลังที่เกือบจะขับ ตามก้นเราได้นะครับ เราขับช้านะครับ ประมาณ 90 GPS speed นะครับ ว้าว รถคันนี้นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะ โอเค โอเคอ๋ออ๋อ โอ้ นี่เบอร์เฮ้ยเราจะต้องพยายามอย่าให้มันต่ำไปนะครับ สัก 10%นั่นแหละต่ำสุดนะครับ ถ้าเป็น 5%หรือว่า 1%นี่ไม่รู้นะมันจะขับช้าแค่ไหนนะ ตอนนี้เรารับ 135 กิโลวัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวนะเนี่ย 16 องศานะ มันก็ชาร์จเร็วแล้วนะครับ โอเค คันนี้มันอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่มันแบบแย่ๆหน่อยครับ <laughs> limp mode อะไรก็ไม่รู้สารพัดนะครับ แต่ว่าตอนพูดถึงชาร์จนะครับ มันชาร์จดีมากเลยนะครับ เนี่ย ขนาดมันเป็นลบ 22 ข้างนอกนะไม่เป็นไรหรอก มันก็ชาร์จเร็วแล้วนะครับ ขนาดแบบถ้าเทียบกับคันอื่นนะ คันอื่นที่แพงกว่านี้นะ โอเค ที่เมืองไทยไม่มีแต่ว่า Volkswagen ID4 อะไรอย่างเงี้ย มันจะชาร์จช้าถ้ามันเย็น ที่นี่อันนี้นี่เนี่ย หนาวแค่ไหนก็ 136 135 กิโลวัตต์นะครับ เนี่ยถ้าเราเช็คเนี่ยผมได้เปิดอันเนี้ย Intelligent Battery Heating มันก็ take care of battery อุ่นแบตเตอรี่นะครับ ให้มันชาร์จเร็วทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็เปิดไฟสูงนะครับ มันก็ไม่สว่างไปนะ <laughs> พอดีเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยจะดูนะว่า V3 Supercharger มันบางอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งไปแน่ๆเนี่ย แล้วมันก็ จะ ใช้ง่ายดีนะ ง่ายกว่า V2 ที่มันหนานะครับ เพราะว่ามันมี water cool cable นะครับ ก็ ต่างกันเยอะนะ ข้อเสียคือมันสั้นไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาก็มี limit ว่าถ้าเขาอยากจะให้มันบางมันก็ต้องไม่ยาวไป ถ้ามันจะยาวขึ้นมันจะต้องหนาขึ้นนะครับ ก็อย่างเงี้ยแต่ว่า V4 มันก็ดีกว่านะครับ มันมีขี้เปอะอะไรนิดหน่อยนะครับ ที่ไฟเนี่ยมันอาจจะทำให้มันบล็อกไฟนิดหน่อยนะเราจะเอาหิมะลอง clean ผมเพิ่งจะสังเกตอย่างนึงก็คือ แถวนี้นะครับ มันไม่มีถังขยะ สักอันแล้วนะครับ เนี่ย แถว Fast Charger นะ ไม่มีเลยนะครับ มีที่ชาร์จเยอะมาก มีที่ชาร์จปะเลอะแต่ว่าไม่มี fast ไม่มี ถังขยะ มันแปลกนะ คือ เจ้าของที่มีที่ดินที่นี่นะเขาคิดหรือว่า คนที่ขับรถไฟฟ้า จะไม่มีขยะเลย มันก็ต้องมีสิ แน่นอนนะครับ <laughs> หรือว่าเขาคิดว่าคนที่ขับรถไฟฟ้า เขาจะเดินไปจนถึงปุ้น นี่ มีถังขยะ แล้วก็ไปทิ้งที่นอน <laughs> ก็เนี่ยไม่น่ามันมีคนเอาขยะทิ้งไปเลย เพราะว่าเขาขี้เกียจเดินมาเขาก็เอาไปทิ้งแถวนี้ Wait, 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 wait. It's 5:14. Let's try track mode. 5:14, okay. Switch over to sport mode. Circle a loop, enter, track mode. I see parking lot. <laughs> Woo! Woo! Making donuts! Making donuts! Wait, it's restricted. <laughs> Oh shit! Oh shit! This thing is insane! Freaking insane, man! Mm. Whoa! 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 Oh! Oh! Shit. Okay. We just deduct a couple of minutes. Let's go. เรามาถึงอายอนแล้วนะครับอ๋อ มาถึงบ้านนะครับ มีที่ชาร์จเยอะมานะ แล้วก็เนี่ยจะนะมีPolestar 2อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คดูนะ ซูมเข้าไป เนี่ย Polestar นะครับ รับแค่ 63 64 กิโลวัตต์นะ แต่ว่าเราชาร์จตั้ง 133 กิโลวัตต์ <laughs> Polestar 2 go home <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้นะ เราก็จะขับ190เนี่ยตอนนี้เราก็แค่ต้องขับไปไปมานิดหน่อย เพราะว่าเราได้skip ทางใต้ เพราะเราไม่อยากจะ มีรถติดนะครับ ก็ เราจะขับไปทางนี้นะ ขึ้น ไปทางเหนือแล้วก็กลับมานี่ อันนี้มันจะเป็น 91 กิโลเมตรอันนี้90มันใช่ผมรู้เป็น 91 กิโลเมตรนะครับ โอเค แล้วก็ค่อยกลับมานี่อีกทีหนึ่งนะครับ เรากลับมาที่ V3 Supercharger นะเรือชกดแล้วก็ที่นี่ก็ตอนนี้คราวนี้นี่ลบ 23 องศา โอ้โหแล้วเราก็รับ120 60กิโลวัตต์โอเค โอเค ผมรู้สึกว่าต้องนับนิดหน่อยนะ ได้ตั้งนาฬิกานะครับ ไม่รู้จะหลับได้ไหมเนี่ย 15 นาที 20 นาทีนะ โอ้ โหเบาะสบายดีนะ ตอนนี้9โมงกว่านะครับผมนับตั้ง1ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ โอ้โห โอเค ก็สำคัญที่เราต้องนับนะ เพราะว่าผมง่วงมากนะครับเป็นความปลอดภัยนะที่เราต้องหลับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้ก็ เริ่มเช้าแล้ว <laughs> แต่มันก็ยังหนาวนะครับ ลบ 24 องศานะ แล้วก็โอเคพูดสั้นๆคือเราจะต้องดูเวลาตอนนี้นะ9โมง10 นาที แล้วก็เราต้องหักไป 57 นาทีนะครับ มันจะเป็น 1,000 กิโลเมตร เวลานะ ก็เป็น9เอ้ยเป็น8ชั่วโมงกับ 18 นาทีหรือว่าประมาณนี้8ด้วย8ชั่วโมงกว่านะครับ <laughs> เราขับไปได้ตั้ง 680 กิโลเมตร ก็ ต้องขับไปอีกสักพักหนึ่งนะกว่าเราจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ข้างนอกนี่ก็จะเริ่มสว่างแล้ว แล้วก็มันยังหนาวอยู่นะ เรากลับมาที่อายงเลยนะครับ เราต้องขับไปประมาณนิดหน่อยเพราะว่าเราได้skip ทางใต้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังลบ 20 องศานะครับที่นี่ แล้วก็ขนจมูกนี่แข็งเลยนะครับ <laughs> ว่าโอเค เราก็ชาร์จที่นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเช็คดูนะว่าตอนนี้มันเร็วแค่ไหน ผมขับไปถึงแค่ 11%เพราะว่าไม่อยากจะ ขับต่ำไปมันจะ โอ้ฮะ 97 กิโลวัตต์ ตัวนี้มัน cold เกินนิดหน่อยเหรอเนี่ย เออ เราย้ายนะครับ เมื่อกี้นี่เราใช้ charger โน้นนะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นี่ 133 กิโลวัตต์ แปลว่าเราจะต้อง ABC always blame charger มันเป็นอะไรก็ไม่รู้กับ charger นั้นนะครับ ที่มันทำให้มันชาร์จช้า เนี่ย แปลว่าแบตเตอรี่มันอุ่นพอนะ มันไม่เป็นไรนะครับกับแบตเตอรี่นะ โอเค แปลว่าเราต้องหักเวลาไปสัก 2-3 นาทีมั้งที่มันช้าแล้วเราต้องย้ายโน่นนะครับ โอเค ตอนนี้เราเห็น fingerprint <laughs> เต็มจอแล้วนะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันชาร์จช้ากว่าปกตินิดหน่อยนะเราไม่ได้แชร์ power นะ เพราะว่าเราใช้ V3 Supercharger มันก็น่าจะมีpower พอนะ เราน่าจะได้อย่างน้อย 150 หรือว่า 200 กิโลวัตต์ ถ้ามันมีรถชาร์จเยอะแต่ว่ามันไม่มีรถชาร์จเยอะนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ลบ 22 เออ หนาว ทุกที่หนาวแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ ไม่อยากจะออกไปข้างนอกมันมีห้องน้ำที่โน่นแต่ว่าต้องเดินไปไกลแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ยังไม่ต้องเข้าน้ำนะครับ อยู่ในรถนี่แหละสบายดีแล้วก็ ผมน่าจะคอมเมนต์นะว่า เบาะของ MG นี่นะมันนั่งสบายมากเลยนะครับ นุ่มสบายดีนะ เนี่ย ผมก็ใช้เวลา ตั้งหลายชั่วโมงนะครับ ในรถคันนี้อ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันนั่งนุ่มดีไม่ปวดหลังแล้วนะครับ แล้วก็ตอนผม แบบเปลี่ยนจาก Plaid กับอะไรนะเออกับ Millennium Falcon นะครับ ใช่ Millennium Falcon ก็เป็น Model S จาก 2013 แล้วก็มานั่งในนี้ผมรู้สึกว่า โอ้ เบาะนี้มันนุ่มดีนะ สบายดีเลยอ่ะ อันนี้ก็ดีนะครับกับ MG นะ โอเค อันนี้เป็นที่ชาร์จสุดท้ายนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะ แล้วทุกครั้งมันก็ชาร์จเร็วเนี่ยนะ130 กิโลวัตต์ทุกครั้งเลยนะครับ นอกจากถ้ามีปัญหากับ charger แล้วก็ผมสังเกตอย่างหนึงนะ ตอนเราชาร์จนะครับ เราไม่ได้ยิน cooling แล้วนะ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนเราเริ่มชาร์จมันเป็น 15 องศา แล้วก็ตอนเราชาร์จเสร็จมันจะเป็นประมาณ 25 องศา ก็แปลว่า แบตเตอรี่มันเกือบจะไม่ heat up แล้วนะ มันคงจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมี low internal resistance ก็อันนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุที่มันชาร์จเร็วได้นะครับ ผมก็สังเกตนะว่า อันนี้เขาเรียก louvers ที่มันเปิด มันไม่เปิดนะครับเนี่ย มันไม่เปิดที่จะต้อง cool แบตเตอรี่ ก็ ไม่รู้นะ แล้วก็มี radar ไม่ได้มี block radar นะวันนี้นะครับ แล้วก็ รถก็ work ดีนะ ส่วนใหญ่ก็ work ดี แล้วก็ที่มันใช้ไฟฟ้าเยอะเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มันหนาวมาก คันอื่นมันก็จะใช้ไฟฟ้าเหมือนกันเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ เนี่ยแล้วก็จะเช็คดูนะมันมีบัตรไหม <coughs> เมื่อกี้เมื่อเขียน MG4 Electric ก็เนี่ย <laughs> มันมีบัตรข้างหลังที่โชว์ว่าอันนี้เป็น badass MG นะครับ Alright, let's do the countdown. 9991, 9992, 9993, 9994, 9995, 9996, 9997, 9998, 9999. 1000 <laughs> Time 12:45, deduct 1 hour total and it becomes 11:45. Wow. And the consumption was 298 watt hour per kilometer. <laughs> โอเค เรากลับมาที่บ้านนะครับ อยู่ใกล้พลาดนะครับ แล้วก็เนี่ยวันนี้นะใช่เราใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามันหนาวมากนะครับ แล้วผมก็อยากจะ test ดูนะว่า ถ้าเราขับตอนมันหนาวอย่างนี้มันจะเป็นไง แล้วมันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะเหมือนที่ผมคิดนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่น มันก็คงจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าคันนี้ที่คุณเห็นวันนี้นะคือตอนเราชาร์จนะมันไม่ค่อยอุ่นแบตเตอรี่ แล้วก็ถ้าเทียบกับเทสลาหรือว่าคันอื่นนะครับที่มี heat scavenging รถเกาหลีก็มีนะครับ มันก็จะเอาความอุ่นจากแบตเตอรี่ อุ่นรถแล้วก็จะได้ไม่ต้องใช้ heat pump กับ อากาศข้างนอกเพราะมันหนาวมาก ใช่ถ้ามันหนาวขนาดนี้นะครับ เหมือนวันนี้ลบ20ลบ27 องศานะครับ COP มันจะต่ำมันจะเป็นปกติถ้ามันไม่ค่อยหนาวถ้าเป็น0องศา มันอาจจะเป็น COP heat pump มันอาจจะได้แบบ3ถึง4แล้วมั้งแต่ว่าวันนี้มันอาจจะเป็นใกล้ 1 ถ้าเป็น1นี่ก็เหมือนกับว่าใช้ resistive heater PTC heater นะครับ ก็อันนี้อ่ะที่มันอาจจะทำให้มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย แต่ว่าผมก็ได้ test ดูแล้วตอนอยู่เมือง Thai กับอยู่ที่นี่ตอนนั้นร้อนว่า MG มันไม่ค่อยใช้ไฟฟ้าเยอะมาก ใช่ มันไม่ได้ดีเท่าเทสลาแต่ว่ามันก็โอเคนะครับ อยู่กลางๆนั่นนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ ผมก็ประทับใจนะว่า ถึงแม้ว่ามันจะหนาวแค่ไหนนะครับ ตอนเราชาร์จทุกครั้งมันก็จะชาร์จเร็ว เต็มแบบเต็มที่เลยนะ ไม่ชาร์จช้า มันไม่มีอะไรโอเคที่มันชาร์จช้า มันเป็นปัญหาที่ชาร์จมันไม่ได้ปัญหาที่รถนะครับรถนี่ดีแบบชาร์จเต็มเต็มเลยนะครับ เบาะก็สบายดีช่วงล่างก็ดี แต่ว่าข้อเสียคือ MG Pilot <laughs> น่ารำคาญที่สุดเลยขับเหมือนคนเมา แต่ว่านอกจากนั้นก็โอเค แล้วถ้าผมมีโอกาสนะ ผมอยากจะลองขับ Plaid 1,000 กิโลเมตรตอนมันหนาว แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาไหมแล้วจะไหวไหมเพราะว่าต้องขับไกลกลางคืนนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องพักผ่อนหน่อยแต่ว่าผมสงสัยว่า Plaid เนี่ยนะมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าคันนี้นะถึงแม้ว่า Plaid มีแรงม้า 2 เท่า มากกว่า 2 เท่า แล้วก็ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่ามันมี Alien Technology Heat Scavenging นะครับ กับอย่างอื่นที่มันทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ ก็ดูก่อนนะว่าจะมีโอกาสทำไหมครับ โอเค นั่นมีเออเอย ลืมไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหลับแล้ว แต่ว่าโอเค นั่นเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ